วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่โคตรคลาสสิกเลยในโลกการลงทุน เรื่อง Bull Market กับ Bear Market เนี่ยแหละ คือเอาจริงมะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงบอกว่าการลงทุนในหุ้นมันถึงเหมาะกับระยะยาว รู้หรือไม่ว่าถ้าดูสถิติย้อนหลังดีๆ เนี่ย ตลาดกระทิงมันอยู่ในช่วงเวลาที่นานกว่า และสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าตลาดหมีเยอะมากเลยนะ เอาล่ะ เรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า ถ้าดูจากข้อมูลประวัติศาสตร์ตลาดหุ้น S&P 500 ของอเมริกาตั้งแต่ปี 1949 นะ เราจะเห็นเลยว่าช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ย มันโคตรทรงพลังเลย ในภาพรวมแล้วนะ Bull Market โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ยาวนานถึง 5.3 ปี และให้ผลตอบแทนสะสมเฉลี่ยสูงถึงบวก 254%เลยอะลองคิดดีๆ ว่าเงินเราจะเติบโตขนาดไหน แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ บางช่วงตลาดกระทิงมันโคตรยาวนาน และให้ผลตอบแทนที่มหาศาลมากนะ อย่างเช่น ช่วงปี 1990 ถึง 2002 ที่ตลาดกระทิงกินเวลายาวนานถึง 12.3 ปี และให้ผลตอบแทนที่น่าทึ่งถึงบวก 841%เลยนะ หรือแม้แต่ช่วงที่สั้นลงมาหน่อยอย่างปี 2016 ถึง 2020 ที่กินเวลา 4.1 ปี ก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีถึงบวก 114%ทีนี้มาดูฝั่งที่น่ากลัวกันบ้าง ก็คือ bear market หรือตลาดขาลง ถ้าดูจากข้อมูลเฉลี่ยแล้วเนี่ย bear market จะอยู่สั้นกว่ามาก กินเวลาแค่ประมาณ 1.0 ปีเอง แถมมีผลขาดทุนสะสมเฉลี่ยที่ลบ 31%ถึงแม้ว่าตัวเลขติดลบมันจะดูน่ากลัวนะ แต่ถ้าเราเอาไปเทียบกับผลตอบแทนของตลาดกระทิงแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันสั้นกว่าและขาดทุนน้อยกว่ามากเลยนะ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลย ก็คือตลาดหมีในช่วงวิกฤตการเงินปี 2008-2009 ที่กินเวลา 1.4 ปี ก็ยังให้ผลขาดทุนเพียงลบ 51%ซึ่งไม่ถึงครึ่งของกำไรในหลาย ๆ ช่วงของตลาดกระทิงเลยนะ เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้ เราจะเห็นได้ว่า ตลาดกระทิงมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่ามาก และมีผลตอบแทนสะสมที่สูงกว่าตลาดหมีอย่างเห็นได้ชัดเจน เรื่องนี้มันเลยเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยยืนยันให้เราเห็นเลยว่า ถึงแม้ว่าการลงทุนมันจะมีความผันผวน มีช่วงที่ต้องเจอกับ bear market นะ แต่ถ้าเราอดทนและมีมุมมองระยะยาวแล้วเนี่ย โอกาสในการเติบโตมันสูงกว่าความเสี่ยงที่จะขาดทุนในระยะสั้นๆ เยอะมากเลยนะ เป็นไงบ้างฮะ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาบังตา และมาโฟกัสกับข้อมูลและการวางแผนในระยะยาวกันดีกว่า สุดท้าย ถ้าฟังแล้วชอบสาระเนื้อหา ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามกับช่อง BowwieRam เพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ